ถามตอบวีซ่าวันที่ สิบสอง กันยายน หกห้า วีซ่าท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนไปต่างประเทศ ก่อนอื่นขอให้ดูหน้าจอนี้ gonoguide dot com slash visa นะครับ ซึ่งตรงนี้ได้ออฟได้รวบรวมทุกอย่างที่ออฟเคยทำเอาไว้เกี่ยวกับวีซ่า ฉะนั้นใครสงสัยอะไรมาดูหน้านี้ก่อนได้เลย ทุกหัวข้อที่อยากจะรู้ gonoguide dot com slash visa เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ คือถ้าสงสัยอะไรอยากให้มาถามในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ ก็ไม่สามารถไปตอบส่วนตัวได้ทุกคน แล้วก็อยากให้คนอื่นได้รับรู้ทั่วกันเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ คนแรกสอบถามวีซ่าไปปากีสถานค่ะ ยังไม่เคยไปต่างประเทศเลย แฟนเขาเป็นคนปากีสถานเคยมาไทย แล้วควรขอวีซ่า อะไรดี <laughs> เออยื่นออนไลน์หรือไปสถานทูต ก็ออฟเคยดูมาบ้าง อันนี้เป็นออนไลน์อย่างเดียวนะครับ ขอวีซ่าอะไรดีก็ก็ต้องเป็นท่องเที่ยวนั่นแหละ อ๋อแต่เป็นคนปากีสถานเองก็น่าจะมีนะ ต้องดูรายการเอกสารนะครับ ก็ก็คงเหมือนที่อื่นก็คือพวกมีพวกพาสปอร์ตจดหมายเชิญ หรือหลักฐานการเงินอะไรของผู้เชิญเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะให้ยื่นออนไลน์ นิวซีแลนด์ต้องมีตาตราประทับบนลายเซ็นของผู้เชิญในแบบฟอร์ม ไอ เอ็น แซด หนึ่งศูนย์สองห้า จากรัฐบาลค่ะ สงสัยคลิปที่เราพูดถึงนิวซีแลนด์เอาไว้ว่าไม่แน่ใจว่าต้องส่ง ทางการปั๊มตราหรือเปล่า เหมือนกับว่ามันเพิ่งจะเปลี่ยนอะเมื่อก่อนไม่ต้องนะ คือตอน เพิ่งจะเปลี่ยนหลังโควิดนี่แหละ ฉะนั้นนิวซีแลนด์จะเป็นประเทศพูดภาษาอังกฤษแค่ประเทศเดียวเท่านั้นที่แบบฟอร์มเชิญของผู้เชิญจะต้องเอาไปประทับตรา เพราะว่าประเทศพูดภาษาอังกฤษประเทศอื่น อย่างเช่นอเมริกา ซึ่งวงเล็บไม่ได้ดูเอกสารอะไรเลย อังกฤษ ออสเตรเลีย แคนาดา เขาไม่มีแบบฟอร์มเชิญ ก็คือเขียนจดหมายเชิญ หลักฐานการงานการเงินสำเนาพาสปอร์ต สำเนาตราประทับเข้าไทยตามปกติเลย ไม่มีแบบฟอร์มเชิญใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นนิวซีแลนด์ประเทศเดียวเท่านั้น ซึ่งต้องประทับตรากับทางหน่วยงานราชการด้วย ส่วนประเทศในยุโรปนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็นประเทศที่ แบบฟอร์มเชิญจะต้องไปติดต่อหน่วยงาน กับ แบบฟอร์มเชิญที่เขาแค่กรอกเสร็จแล้วก็ส่งมาทางอีเมลให้เราได้เลยอขอพูดแค่ไอ้ที่ต้องไปติดต่อหน่วยงานราชการก็คืออย่างเยอรมนี ออสเตรีย เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม สเปน แล้วก็โปรตุเกส โปแลนด์ด้วยอ่า แล้วแสดงว่านอกประเทศอื่นนอกเหนือจากที่พูดเมื่อกี้นี้ก็คือเป็น เป็นการกรอกแล้วก็ส่งมาอ๋อจะมีฟินแลนด์กับสวิตเซอร์แลนด์ที่ไม่มีแบบฟอร์มใดๆนะครับ ฉะนั้นประเทศที่ไม่ได้พูดชื่อนี้ก็คือจะต้องมีแบบฟอร์มแล้วก็แค่กรอกเฉยๆส่งมาทางอีเมลได้ ขอวีซ่าเยี่ยมแฟนที่สวีเดน อยากทราบการเตรียมเอกสารของเรา และของแฟนมีการอัปเดตไหมคะ เหมือนเหมือนเมื่อก่อน ออฟเคยทำคลิปขอวีซ่าสวีเดนไป ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ กรณีนี้แฟนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดค่ะ เราต้องมีจดหมายแนะนำตัวไหมคะ เอกสารต้องแปลไหมคะ ถ้าเยี่ยมเยียน เอาเรื่องจดหมายแนะนำตัวก่อน ต้องกำกับนะครับว่าสถานทูตเขาไม่ได้มีการบังคับ มันไม่ได้อยู่ในรายการเอกสารว่าตัวเราเองจะต้องทำจดหมายแนะนำตัว แต่ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าควรจะต้องทำ ซึ่งก็มีคลิปไอการเขียนจดหมายแนะนำตัวอยู่ใน gonoguide dot com slash visa แล้ว เพราะว่ามันเป็นการอธิบายให้เขาเห็นภาพรวม ว่าเออเรากับผู้เชิญเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไง คือจดหมายแนะนำตัวก็คือก็แค่ว่าเออเราจะไปเดินทางวันไหน ใครเป็นคนเชิญ เป็นอะไรกัน เป็นแฟนเป็นญาติ แล้วมีความสัมพันธ์กันยังไง ถ้าเป็นญาติเป็นญาติแบบไหน พ่อแม่พี่น้อง สามีภรรยาหรือเป็นญาติห่างๆอ่าถ้าเป็นแฟนก็เจอกันเมื่อไหร่ เจอกันกี่รอบไปเขามาไทยแล้วไปทำอะไรด้วยกันบ้าง ทำไมเขาถึงเชิญ แล้วก็สำคัญคือการันตีว่าจะกลับไทยแน่นอน หมายถึงว่าเขา เขาอาจจะออกค่าใช้จ่ายให้เรา แล้วก็เราจะกลับไทยแน่นอนหลังจากที่ จบทริปนี้แล้ว เพราะว่าจะต้องกลับมาทำอะไร เพราะว่าเขาจะมีข้อหาในการปฏิเสธว่าไม่มีความผูกมัดกับประเทศบ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราก็ต้อง ต้องเหมือนว่าบอกแจ้งว่าเรามีข้อผูกมัดอะไรบ้าง กลับมาดูแลลูก กลับมาดูแลพ่อแม่ หรือกลับมาทำงาน ตามที่แจ้งเอาไว้ หรืออื่นๆ คือถ้าไม่เขียนเขาก็คงต้องดูจากเอกสารที่เราส่ง ซึ่งมันก็จะเยอะ แล้วเขาก็บางทีอาจจะไม่อาจจะข้ามไป หรืออาจจะไม่ทันรู้ว่าเรามีอะไรบ้างอย่างเงี้ย เราก็เลยเหมือนกับว่าเป็นเชิงสรุป ให้เขาดูหรืออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่างบางคนส่ง เวลาเราส่งเรามักก็จะส่งเป็นฟอนต์ๆใช่ไหม แล้วทีนี้ถ้าเป็นคนพิจารณาเนี่ยก็จะเวียนหัวมาก เออ อันนี้คืออันนี้นะ อันนี้ก็คืออันนี้นะ เออ แล้วมันมีอะไรบ้าง โอ้โห แต่ถ้าเกิดเราเขียนบอกไปปุ๊บ อ่า โอเค เราเข้าใจระดับหนึ่งจากที่เขียนมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็ตรงไปที่เอกสารที่เตรียมมาเลยว่า คือทุกเรื่องที่เขียนเนี่ยมันก็ต้องมีตัวเอกสารรองรับใช่ไหม อย่างบอกว่ามีโฉนดที่ดินต้องกลับมาดูแล อ่า แล้วไหนโฉนดอะไรเงี้ย ก็ ก็มีเอกสารประกอบสนับสนุนด้วย ใน เอ่อ ถ้าเรามีระบุในจดหมายที่เราเขียนบอกสถานทูต แล้วเอกสารต้องแปลไหม ถ้าเยี่ยมเยียนไม่เกี่ยวกับว่าขอวีซ่าอะไรนะครับ <laughs> แปลหมด <laughs> จะท่องเที่ยวจะเยี่ยมเยียนก็ต้องแปล มีเหรอเยี่ยมเยียนไม่ต้องแปล คือแทบจะทุกประเทศจะให้แปล ถ้าประเทศที่ไม่ต้องแปลมีแค่เยอรมนี โปแลนด์ กับอเมริกาวงเล็บเพราะไม่ดูเอกสาร ฉะนั้นที่เหลือต้องแปลหมด ก็คือแปลเป็นภาษาอังกฤษ แปลเองก็ได้ หรือถ้าเกิดใครทำไม่เป็นก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ คือโดยมากแล้วเนี่ย ถ้าเอกสารละ เอ่อ ทะเบียนราษฎร์เฉยๆ เปลี่ยนชื่อนามสกุล เปลี่ยนนามสกุล เอ่อ ทะเบียนสมรส ทะเบียนหย่า อะไรประมาณเนี้ย ก็จะไปติดต่ออำเภอได้ เขามีภาษาอังกฤษให้ แต่เกิดเป็นเอกสารอื่นๆที่ไม่ใช่ทะเบียนราษฎร์อย่างเงี้ย ก็จะต้อง ก็ไม่มี เขาไม่มีภาษาอังกฤษให้ก็ต้องแปลเอง ทะเบียนการค้า โฉนดที่ดิน หรืออื่นๆ คุณออฟพี่ยื่นวีซ่าเนเธอร์แลนด์ไปเมื่อหนึ่งกันยาแต่เจ้าหน้าที่ไม่เอาใบการันตีเทศบาลที่เป็นต้นฉบับของแฟน ก็สงสัยแต่ไม่ได้ถามเพราะอะไรเขาเอาแต่ที่ถ่ายสำเนาเท่านั้นยื่นมาหลายครั้งไม่เคยเจอแบบนี้ พอมาดูคุณออฟพูดในนี้เลยอยากขอความเห็นมีอะไรผิดพลาดไหมคะเนี่ย อืม จริงๆเขาก็ควรจะเก็บไปนะ เพราะว่าออฟเคยถาม วี เอฟ เอส ของประเทศนี้แหละ ว่าเออต้องใช้ไอ้ใบการันตีเทศบาลต้องใช้ตัวจริงหรือหรือแค่ถ่ายรูปชัดๆส่งอีเมลมาได้เขาบอกต้องใช้ตัวจริงอ้าวในเมื่อคุณให้ใช้ตัวจริงแล้วคุณไม่เก็บไปด้วยแล้วให้ส่งตัวจริงมาทำไมเนี่ย ออฟก็เลย มีมีพยายามกำกับในหลายครั้งว่าเออถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่เขาเวลาเราไปยื่นวีซ่าเขาจะเอาเอกสารของอะไรอะไรของเราออกอ่ะ แล้วให้เราย้ำเขาว่าให้เก็บไปด้วย เก็บไปด้วย เรากลัววีซ่าไม่ผ่าน แต่ทีนี้ทีนี้เฉพาะใบการันตีเนี่ยเขาเข้าใจว่าเขาคงจะนะครับ เพราะว่าเวลาสถานทูตเขา คือเขาคงจะแค่ตรวจดูเฉยๆว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาสถานทูตเขาตัดสินวีซ่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้คืนตัวจริงไม่ได้คืนเอกสารอะไรมาให้ใช่ไหมเออก็ถ้า สถานทูตไม่ได้คืนอะไรมาให้แล้วดันเก็บตัวจริงไปด้วยเดี๋ยวเราจะไม่มีใช้ละมั้ง ก็คงต้องถามเขานั่นแหละใครที่ ที่ยื่นวีซ่าก็คือเอกสารทุกอย่างอ่ะให้เก็บไปด้วยยกเว้นใบการันตีตัวจริงเนี่ย ก็แค่ถามว่าทำไมไม่เก็บไป สถานทูตเขาไม่ใช้หรือเออแต่เอกสารอื่นๆน่ะเขาต้องเอาไปให้หมดนะ เพราะเราก็บอกเขาว่าเรากลัววีซ่าไม่ผ่านเอาไปให้หมดเขาเป็นพนักงานรับเอกสารเขา เอ่อมีหน้าที่แค่คัดแยกเอกสารให้สถานทูตดูง่ายๆเขาไม่ได้มีหน้าที่มาตัดสินแทนเราว่า ว่าเอกสารนี้เอาเอกสารนี้ไม่เอาหรืออะไรเงี้ยฉะนั้นขอย้ำว่าให้เขาเก็บไปให้หมด ยกเว้นไอ้ใบการันตีเนี่ยทำไมไม่เอาตัวจริงก็ถามเขา ได้วีซ่าเยี่ยมแฟนที่อังกฤษมาแบบสิบปีโอ้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเริ่มคำถามเขาก็ต้องบอกก่อนว่าขอวีซ่า ยู เค เนี่ย Visitor Visa เนี่ยนะครับเวลา ตอนสุดท้ายอ่ะเขาจะให้เราเลือก ว่าเราจะเอาแค่หกเดือน สองปีห้าปีหรือมากกว่านั้นประมาณเนี้ยแต่สิบปีนี่ ไม่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะเห็นมากสุดก็ห้าปีนะ <laughs> ไม่รู้ไปได้มาได้ยังไงอ่าแต่มันต่างกันยังไงต่างกันที่ค่าธรรมเนียม ก็คือสองปีเนี่ยก็เท่ากับหกปีเอ้ยไม่ใช่เท่ากับหกเดือนสี่รอบใช่ไหมเดือนหนึ่งมีสิบสองเดือนอ่ะสองปีก็ยี่สิบสี่เดือนฉะนั้นค่าธรรมเนียมก็คูณไปเลยสี่เท่าของปกติซึ่งปกติมันก็ สี่พัน กว่าบาทอยู่แล้วนะฉะนั้นถ้าสองปีก็ค่าธรรมเนียมก็ไปเลยเอ่อ สองหมื่น กว่า อาจจะอาจจะไม่ได้เท่านี้เป๊ะหรือห้าปีก็ก็คูณไปเลยหลายหมื่นนะครับ ก็ถามว่าต่างกันไหม ไม่ไม่ไม่ค่อยต่างก็คือถ้าใครใจเด็ดอยากจะ เดิมพันด้วยค่าวีซ่าแล้วเผื่อว่าจะได้เยอะๆก็ก็คงลองได้ก็คงลองได้ อ่าเพราะเคยมีแต่วงเล็บอันนี้เขาเคยไปมาแล้วรอบหนึ่งแล้วเขาก็อยู่ดีๆคิดอยากจะขอแบบห้าปีขึ้นมาก็ลองดูปรากฏว่าผ่านเออแต่แต่ทีนี้คือมันเดิมพันด้วยเงินหลายหมื่นไงถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นมาก็ ก็เสียเงินก้อนนั้นไปนะครับก็อาจจะไปแบบ ปกติหกเดือนสักครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็ครั้งถัดมาก็ลองดู นี่คำถามของเขาก็คือเขาเคยไปเยี่ยมแฟนมาแล้ว เมื่อ แล้วก็เลยอยู่มาสี่เดือน แล้วคือตามโควต้าเนี่ยเขาจะให้เราอยู่ได้หกเดือน อ่าเราจะสามารถกลับไปเยี่ยมแฟนได้อีกไหมภายในปีนี้ มันก็ต้องได้นะครับเพราะว่าวีซ่าเนี่ยดูว่าน่าจะเป็น multiple อยู่แล้วหรือเปล่าตั้งสิบปีต้องเป็น multiple อยู่แล้ว multiple ก็คือเข้าออกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่เราก็ยังอยู่ไม่ถึงโควต้าเขาน่าจะอยู่ได้หกเดือนภายในหนึ่งปีนะคือต้องบอกก่อนว่าเฉพาะ ยู เค เนี่ยเขาไม่มีระบุอะไรไว้เลย ถึงแม้ว่าจะให้มาหกเดือน ก็ตามแต่ใครได้วีซ่าเป็นปีไปแล้วเนี่ยจะ หลังจากออกมาแล้วจะ นานเท่าไหร่จะกลับเข้าไปได้เนี่ยอันนี้ไม่มีที่ไหนบอกเลยแต่ทีนี้เราก็เดาเอาก็ตั้งหกเดือนนะนะฉะนั้นมันก็ต้องเว้นหกเดือนสิถูกไหมเออ หรืออีกแบบนึงคืออยากถ้าใครรู้ช่วยแชร์นะครับเขาไม่ได้ฟิกตรงนี้หรอกแต่ว่าอย่าให้ดูจงใจเกินไปแล้วกันประเภทว่าออกมาแล้วกลับเข้าไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะดูจงใจหรือเปล่า อันนี้เนี่ยไม่มีที่ไหนบอกเลยแต่อย่างออสเตรเลียเนี่ยเคยมีเคยถามทางศูนย์ยื่นวีซ่าเขาจะให้มา ขั้นต่ำหนึ่งปี แล้วก็แต่ว่าจะให้อยู่ได้ครั้งละสามเดือนเราก็เลยถามว่าถ้าออกแล้วอย่างเช่น คือคือมันเป็นเกาะอยู่แล้วนะ <laughs> แล้วออกแล้วจะไปไหนนะก็มีแต่ไปนิวซีแลนด์หรือเกาะแถวนั้นนะถ้าออก ไปแล้วกลับเข้ามาใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมต้องเว้นไหมเขาบอกไม่ต้องเฉพาะออสเตรเลียนะครับแต่ ยู เค นี่ไม่รู้เพราะว่าไม่มีช่องทางติดต่อใดๆเลย ใช่ไหมจะถามพนักงานหรืออะไรก็ไม่มี ฉะนั้นก็เลยต้องเดาเอาเองว่าถ้าเหมือนออสเตรเลียก็คือออกแล้วก็น่าจะเข้าทันทีได้ แต่ถ้ากังวลก็คือก็ต้องเว้นหกเดือนตามเกณฑ์ของวีซ่า ถ้าใครใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับแต่ กรณีนี้ยังใช้ไม่เต็มโควต้าเลยไปสี่เดือนก็ก็น่าจะได้อีกอย่างน้อยก็สองเดือนนั่นแหละ ก็ขึ้นอยู่กับในใบนั้นด้วยว่าเขาให้ระยะเวลามาเท่าไหร่ใช่ไหมหมายถึงว่าช่วงวันน่ะแต่นี่สิบปีอยู่แล้วคงไม่ได้ต้องดูอะไรแล้วนะตั้งสิบปี ถ้าจะไปกันยายนนี้แล้วกลับ เดือนมีนาปีสามสองเฮ้ย พิมพ์ปีผิดหรือเปล่าสามสองในอีกสิบปีเลย ถ้าอยู่รวดสิบปีไม่ได้แน่ๆนะครับคงหมายถึงปีสองสามละมั้งพิมพ์สลับกัน ถ้าถ้าสามสองเลยนี่ <laughs> อยู่รวดสิบปีไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ครับก็ก่อนจะงงก็คือเขาบอกว่าเขาเพิ่งกลับมาตอนเดือนมิถุนายนหลังจากอยู่มาสี่เดือนใช่ไหมเขายังเหลืออีกสองเดือนถ้าเป็นออฟเนี่ยออฟก็จะ จะคือถ้าถ้าเราคิดว่าเขาจะให้ อยู่ได้ปีละหกเดือนเนี่ยนะออฟก็จะเว้นสักสี่เดือน เพราะว่ายังเรายังเหลืออีกโควต้าอีกสองใช่ไหมเว้นสักสี่เดือนเสร็จแล้วก็ มีสองเดือนที่เราเหลืออยู่แล้วก็ มันก็เออเขาเรียกอะไร เสร็จแล้วก็โควต้าที่เหลือก็คือไปทบกับสี่เดือนของรอบใหม่ มันก็น่าจะได้ ฉะนั้นก็ถ้าเว้นสี่เดือนมันก็ควรจะเป็นตุลาไม่ใช่กันยานะครับ ยื่นวีซ่าเยี่ยมเยียนของเยอรมันโดยที่แฟนเป็นสปอนเซอร์ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเราเองยังเป็นนักศึกษาก็ขอใบ ว่ากำลังเป็นนักศึกษาและเขียนจดหมายแนะนำตัวเองว่าจะกลับประเทศแน่นอนแล้วก็มีการฝึกงานหลังจากกลับมาอ๋อแต่วีซ่าถูกปฏิเสธ สถานทูตแจ้งว่าคือคือเวลาสถานทูตประกาศไอปฏิเสธนะครับมีอยู่ไม่กี่ข้อไม่ข้อสองก็ข้อสิบข้อสิบสาม <laughs> อันนี้ข้อสิบสามมีข้อสงสัยในเจตนาของท่านที่จะเดินทางออกจาก เอ่อเชงเก้นก่อนวีซ่าหมดอายุ ไม่ทราบว่าควรแก้ยังไงดี ยื่นอุทธรณ์หรือทำใหม่เลยดีคะถ้ายื่นอุทธรณ์จะนานไหมเอกสารอะไรเพิ่มเติมบ้าง บังเอิญโชคดี โชคดี <laughs> ไม่จริงๆโชคไม่ดีที่โดนปฏิเสธนะหมายถึงว่าโชคดีที่โดนปฏิเสธจากประเทศที่อุทธรณ์ได้ง่ายก็คือของเยอรมนีก็คือถ้าเราโดนปฏิเสธเนี่ยเขาจะให้เวลาเราหนึ่งเดือนนับจากวันที่ระบุในใบปฏิเสธให้เราอุทธรณ์สามารถส่งเอกสารอุทธรณ์ทางอีเมลก็ได้ คือเขาบอกว่าแฟนเป็นสปอนเซอร์ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ไม่รู้ว่าสปอนเซอร์ให้ยังไงนะมีใบสีส้ม ใบรับรองความผิดชอบความรับผิดชอบและค่าใช้จ่ายที่ไปขอกับ town hall มาหรือเปล่า ถ้ามีแล้วยังไม่ผ่านอีกก็อุทธรณ์ไปเลยนะครับ ก็คือเขียนจดหมายอุทธรณ์ มันจะเป็นเชิงว่ามันจะไม่เหมือนแนะนำตัวที่บอกตอนต้นมันจะเป็นเชิงว่า เราควรค่ายังไงที่จะได้ วีซ่า คือเนี่ยเรามีเนี่ยเราต้องกลับมา อะไรอ่ะเรียนต่อกลับมาฝึกงานอะไรเนี่ยเราส่งเอกสารให้คุณดูแล้วใช่ไหมเราไม่มีเอออะไรนะ เราเคยไปประเทศไหนมาก่อนบ้างหรือเปล่าหรือเรามีอะไรที่มัน เป็นตัวผูกมัดเราให้ต้องกลับมาเนี่ยเราบอกคุณไปแล้วตืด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 เนี่ยเราควรจะได้วีซ่าอะไรอย่างนี้คือเป็นเชิงว่าบอกว่าทำไมเราจึงควรจะได้วีซ่าเพราะว่าเรามีข้อดีนี้นี้นี้เรามีสิ่งผูกมัดนี้นี้นี้อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีหลายคนที่อุทธรณ์ไปแล้วก็ผ่านแต่ระยะเวลาอุทธรณ์ก็จะนานนิดนึงเขาบอกว่าไม่เกินสามเดือน ฉะนั้นก็ต้องชั่งใจเอา ระหว่างยื่นใหม่ วงเล็บดูเวลานัดด้วย <laughs> ว่าอีกนานไหมบางทีอาจจะอีก เกือบเดือนกว่าจะได้นัดใหม่ ก็อะไรจะดีกว่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดอุทธรณ์มันก็ไม่ได้เสียอะไรแต่ว่ารอนานนิดนึง หรือยื่นใหม่ไปเลยถ้าใจร้อน แต่ก็มีค่าใช้จ่ายทั้งค่าวีซ่าของสถานทูตหรืออื่นๆค่าประกันอะไรอย่างนี้ถ้าถ้าเราไม่ได้เลื่อน ประกันของเก่านะ อย่าลืมเลื่อนประกันด้วยนะครับ เพราะวันเดินทางมันต้องเปลี่ยน ทำวีซ่าห้าสิบวันแล้วยังไม่ออกเลยเพราะอะไรคะ <laughs> ไม่บอกว่าประเทศไหน ของออฟก็ห้าสิบกว่าวันแล้วอ่ะ อิตาลียังไม่ได้สักที ซึ่งรู้สึกว่านโยบาย คือคืออิตาลีอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ถ้าเกิดใครขอใกล้ๆอ่ะ เขาคงจะรีบทำให้ เอ่อ ทั้งท่องเที่ยวทั้งเยี่ยมเยียน แต่ไอเรานี่ดันขอล่วงหน้า แล้วเขาก็ไม่รีบทำให้ คือเราไม่มีหลักฐานหรอกว่าเขาใช้วิธีไหน แต่ว่าเดาเอาว่าเขาคงจะแบบว่ารอใกล้ๆ แล้วเขาถึงจะทำให้อย่างเงี้ย เราดันไปขอล่วงหน้าเกินไป เขาเลยไม่รีบทำให้ หลักฐานคือเนี่ยห้าสิบกว่าวันแล้วเนี่ยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย โดยปกติขอวีซ่าไปมันคงจะประมาณบางประเทศเร็วหน่อย เยอรมนีฝรั่งเศสสวิสก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็รู้เรื่องละ บางประเทศช้านิดอีกนิดนึงก็ประมาณสองสัปดาห์หรือไม่เกินสามสัปดาห์ก็รู้เรื่องแหละ แต่อันนี้คือขอตั้งแต่ยี่สิบสี่มิถุนาแล้ว ตอนนี้ไม่รู้เรื่องเลย ส่วนส่วนประเทศที่ช้าเป็นปกติอยู่แล้ว ก็อย่างเช่นออสเตรเลีย แคนาดา อันนี้ช้าเป็นปกติอยู่แล้ว เพราะว่ายื่นออนไลน์นะครับ เอ๊ะทำไมเพราะยื่นออนไลน์เลยช้าไม่รู้อะก็อันไม่เขาไม่บอกนี้ว่าที่ไหนอะห้าสิบวันอะถ้าเป็นออสเตรเลียกับแคนาดาก็เป็นเรื่องปกติ แต่มันมีอยู่เคสหนึ่งที่ที่ออฟทำให้แล้วก็เพิ่งจะยื่นไป ซึ่งวงเล็บเป็นแค่คนนี้คนเดียวคนอื่นก็นาน เพิ่งจะยื่นไปแค่ไม่ถึงอาทิตย์อยู่ดีผ่านแล้ว ไม่เคยไปด้วย <laughs> เอองงเหมือนกันอ๋อหมายถึงออสเตรเลียนะครับ ก็มีเขาจะมีใบวีซ่าส่งมา ไม่ได้ต้องเอาพาสปอร์ตไปติดสติกเกอร์หรืออะไร มีใบวีซ่าส่งมา อันนี้ผ่านเร็วเกินเหตุ ยังไม่ทันไปเก็บลายนิ้วมือเลยด้วยซ้ำ ซึ่งเราก็ยังงงอยู่เหมือนกันออสเตรเลีย <laughs> เออ แต่คนอื่นก็ช้า ประมาณสองเดือนเกือบสามเดือนกว่าจะได้ ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนเบลเยียม ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง จะขอสี่สิบวัน แฟนเขียนจดหมายเชิญใบการันตีค่าใช้จ่ายทั้งหมด เราต้องเตรียมเอกสารหลักๆอะไรบ้าง มีอะไรสำคัญ เพราะฉันไม่มีงานทำมีโอกาสผ่านไหม ก็คือเอกสารแฟนก็คงจะครบมั้ง ก็มีจดหมายเชิญใบการันตีจากเทศบาลใช่ไหมครับ ที่ไปปั๊มตรามา อ่ะ อันนั้นต้องส่งตัวจริงมานะ แล้วก็ถ้าเสริมอีกของแฟนก็คือหลักฐานการเงิน คือเขาไม่ได้บอกแต่ว่าควรจะมี คือออฟจะเป็นประเภทรอบคอบ ต่อให้มีใบการันตีก็จะให้เตรียมพวกจดหมายเชิญ หลักฐานการงานการเงินของผู้เชิญไว้ก่อน เพื่อเอาแบบทีเดียวเลยอ่ะ ไม่ต้องมานั่งเสียดายทีหลังว่า เอ๊ะ มันขาดอะไรไป ส่วนของผู้ยื่นเนี่ย ไม่มีงานใช่ไหม ก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องมีหลักฐานเรื่องงาน ก็คือจดหมายแนะนำตัว ก็ระบุในนั้นไปเลยว่าไม่ได้ทำงาน แฟนจะออกให้ อ่า แล้วก็เจอแฟนได้ยังไงความสัมพันธ์ เออ ต้องเขียนไป เออ เจอกันเมื่อไหร่อะไรยังไง มาไทยกี่รอบ จะเชิญไปทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วแฟนจะการันตีออกค่าใช้จ่ายให้ และต้องกลับไทยแน่นอน เพราะมีอะไรผูกมัด แล้วก็แต่หลักฐานการเงินก็ยังต้องส่งอยู่นะครับ ต่อให้มีมีเงินหรือไม่มีเงินก็ตาม คือเอกสารมันต้องครบ จะบอกว่าไม่มีเงินเลยเลยไม่ต้องส่ง ไม่เกี่ยว ยังไงก็ต้องส่ง เอกสารมันต้องครบ ถ้าไม่ครบเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ผ่าน ตั๋วเครื่องบินขอวีซ่าอย่างนี้เออแล้วก็ อะไรอีกถ้ามีพวกโฉนดที่ดินหรืออะไรก็ส่งไปด้วยก็ดีทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีลูกก็อ่าสูติบัตรของลูก แต่ว่าทุกอย่างจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยื่นวีซ่าท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนออสเตรเลียตกลงเป็นท่องเที่ยวหรือเยี่ยมเยียนกันแน่เนี่ย จ่ายเงินค่ายื่นแล้วแต่วีซ่าถูกปฏิเสธต้องทำ refund เงินคืนก่อนจะยื่นใหม่ใช่ไหมคะ ออสเตรเลียเขาไม่คืนไม่มีที่ไหนเขาคืนเงินค่าวีซ่าให้นะครับ คือบางประเทศ ถ้าจะคืนเงินคือเป็นการขอออนไลน์และและ คืนก่อนที่จะ ส่งเอกสารทั้งหมด ก็คือเหมือนกับว่าเราเพิ่งจะส่งไป แล้ว ถ้าจะถ้าจะคืนก็คือกรณีแบบว่าเปลี่ยนใจไม่ไปแล้วหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องให้เขาตัดสินเอออันนั้นคือพอได้แต่ถ้าเกิดตัดสินมาแล้วแล้ว แล้วจะ refund เนี่ยมันนี้ไม่ได้ อยากทราบว่าเราจดทะเบียนสมรสในไทยแล้วจะขอวีซ่าอะไรเพื่อตามแฟนเราไปต่างประเทศขอบคุณค่ะ ก็ได้หมดทุกได้หลายวีซ่าอยู่แล้วนะครับแต่แต่ขอวีซ่าเชงเก้นตามปกติก็ได้หรือ เป็นพวกวีซ่าติดตามอะไรอย่างเงี้ย ถ้าวีซ่าติดตามก็จะเป็นเชิงของ national visa คือวีซ่าระยะยาวแทน แต่ว่าแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ต้องระบุประเทศมานิดนึงเอ่อหรือว่าต้องไปดูในนั้นว่าถ้าเป็นวีซ่าระยะยาวปุ๊บเนี่ยต้องมีเอกสารอะไรพิเศษหรือเปล่า ก็หมดแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วมีคำถามที่สงสัยนะครับ ก็สามารถถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แล้วก็เช็ครายละเอียดได้ใน gonoguide dot com slash visa นะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ